ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับกิจกรรมเวชนิทัศน์ศิลป์สร้างสุขนะคะ โดยวันนี้เราจะมาพูดคุยกับ ท่านประธานโครงการของเรานะคะ อาจารย์แดงค่ะ เรามาคุยกับท่านกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ก็อยากจะสอบถามเกี่ยวกับโครงการนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ
สำหรับโครงการเวชนิทัศน์สอนศิลป์สร้างสุขนะครับเกิดขึ้นระหว่าง สมาคมเวชนิทัศน์ประเทศไทยนะครับร่วมกับสถานเทคโนโลยีการศึกษาแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลจัดขึ้นนะครับ
ค่ะ
โครงการเวชนิทัศน์สอนศิลป์สร้างสุขไม่ต้องมีพื้นฐานก็เรียนได้นะครับทุกศุกร์สิ้นเดือน ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคม 2567
ก็ ขอบคุณนะคะอาจารย์สำหรับความรู้ในวันนี้ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยววันนี้ปันจะมาพาไปดูบรรยากาศของวันแรกวันนี้กันเลยค่ะ ก็อันนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศในกิจกรรมของเราเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันแรกนะคะ ก็จะสังเกตเห็นไหมคะว่าแบบก็จะมีเป็นผู้คนมามากมายเลยนะคะ ทั้งที่เราเองเนี่ยกิจกรรมนี้เรารับเพียงแค่10คนเท่านั้น แต่วันนี้มีมามากถึง30ท่านเลยนะคะรู้ไหมก็วันนี้มาพบกับอาจารย์โสภิตาของเรานะคะ เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์เก๋วันนี้ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นเวิร์กช็อปวันแรกเลยนะคะของโครงการเวชนิทัศน์สอนศิลป์สร้างสุขนะคะจะเห็นว่าวันนี้จัดครั้งแรกเป็นเวิร์กช็อปครั้งแรกแต่ว่ามีคนสนใจเยอะมากเลยอะค่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ เราเองเราก็ปลื้มด้วยเนาะนะคะเพราะว่าหลายๆคนให้ความสนใจแล้วก็หลายๆคนอาจจะไม่มีพื้นฐานเลยแต่ว่ามาเรียนวันนี้กับอาจารย์แดงกับอาจารย์ขนุนเนี่ยรับรองได้ผลงานที่แบบว่าสามารถเอาไปต่อยอดได้จริงนะคะผู้จัดก็รู้สึกว่า ปลื้ม <laughs> ปลื้มแทนค่ะดีค่ะดูคึกคักอบอุ่นแล้วก็หลายๆคนก็รู้สึกสนุกกับโจทย์ในวันแรก
แล้วอาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงคนที่สนใจไหมคะ
อ๋อค่ะจริงๆแล้วโครงการนี้นะคะก็เป็นโครงการที่เราจัดต่อเนื่องนะคะทั้งปีก็คือทุกวันศุกร์สิ้นเดือนนะคะก็ถ้าเกิดว่าเห็นหัวข้อแล้วนะคะสนใจก็เรียนเชิญเลยนะคะอยากให้มาเรียนด้วยกันศิลปะสร้างสุขค่ะเชิญค่ะ
วันนี้นะคะอาจารย์ป๋องนะคะอาจารย์ท่านหนึ่งของเรานะคะ มางานนี้ด้วยเหมือนกันค่ะเรามาดูกันเลยค่ะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับกิจกรรมวันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ผมมา observe ก่อนตอนนี้ ก็เท่าที่เห็นมีคนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะ ก็น่าดีใจที่ทุกคนให้ความสนใจค่อนข้างดี
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็ดีครับวันนี้ผมสอน รู้สึกว่ามีความสุข คนสอนก็มีความสุขคนเรียนก็มีความสุขนะครับ รู้สึกว่า โจทย์วันนี้ก็ไม่ยากเกินไป แล้วก็ไม่ง่ายเกินไป พอเส้นแข็งปุ๊บเราก็เลี่ยงด้วยการนี่ครับประมาณว่าเราก็ไปซับเอาน้ำมาลบมันปาดมัน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้น้องมาจากไหนเอ่ย
ฉะเชิงเทราค่ะ
ฉะเชิงเทราเลยเหรอก็คือเราแบบว่ามาเพื่อมาร่วมกิจกรรมนี้เลยไหม เลยเหรอแสดงว่าปกติเราเป็นคนชอบวาดสีน้ำอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ สนุกมาก
สนุกอยากให้แบบว่ากิจกรรมนี้จัดทุกๆครั้งไหมแบบว่าจัดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
จะมาอีกไหม
มา
ลงก็ลง
อย่างนี้ข้างที่มันแห้งแล้วเราลงได้ไหม
ลงได้
ใช่ไหม ซับน้ำ
ค่ะก็สวัสดีค่ะพี่ขนุนค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้แบบว่าเป็นยังไงบ้างคะมาสอนสีน้ำ
วันนี้ก็สนุกดีฮะไม่นึกว่าจะมีคนสนใจขนาดนี้ครับ
เกินคาดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้
แสดงว่า หลายๆท่านเนี่ยอยากจะเป็นศิลปินกันหลายๆท่านก็มีรอยยิ้มกันน่าดู
อ๋อก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ
ต้องถามคนเรียนเนาะ
ค่ะ
อาจารย์น่ารักทุกคนเลยค่ะ
นี่คือผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมของเรานะคะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ชอบครับทำให้ รู้สึกได้ปลดปล่อยมาอยู่กับอารมณ์ อยู่กับตัวเองแล้วก็ได้ใช้ จินตนาการ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ สำหรับพี่ที่สอนดีไหม
สนุกมากค่ะ
เออแล้วแบบว่าเป็นไง
อาจารย์ทุกคนสอนดีมากค่ะ
ก็อาจารย์ได้มาสอนแบบว่ารายละเอียดในการ เกลี่ยสีอย่างเงี้ยค่ะมาตัวต่อตัวเลยอะค่ะก็ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ มีโอกาสก็จะมาอีกค่ะ
โอเคขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ก็ครั้งแรกเลยค่ะที่ได้ระบายสีน้ำนะคะคือไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็เป็นครั้งแรกที่แบบว่ารู้เทคนิคและวิธีการที่อาจารย์สอนให้อะค่ะ
ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เวทีสอนศิลป์สร้างสุข เย้ ค่ะก็ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศในงานกิจกรรมของเรานะคะซึ่งถ้าสังเกตเลยส่วนใหญ่พี่ๆวิทยากรเนี่ยก็จะเป็นพี่ๆศิษย์เก่าเวชนิทัศน์ของเรานั่นเองค่ะที่มาช่วยดูแลค่ะแล้วก็ถ้าสำหรับคนที่สนใจนะคะกิจกรรมนี้ก็สามารถติดตามได้ผ่านช่องทาง Facebook นะคะของทางเวชนิทัศน์สมาคมหรือทางของสถานเทคโนโลยีการศึกษาแพทยศาสตร์ได้เช่นกันค่ะไว้มาเจอกันนะคะบ๊ายบาย